สวัสดีครับพบกับร้าน BView Motorbike นะครับ วันนี้นะครับนำเสนอนะครับ GPX Legend 200 นะครับผม ปี 2019 นะครับ ตัวล้อแม็กนะครับผม รถสภาพเดิมๆนะครับผม มีร่องรอยตามการใช้งานนิดหน่อยนะครับ รถเจ้าของใช้มือเดียวนะครับผม ตัวถังไม่มีบุบนะครับ มีร่องรอยตามการใช้งานนิดเดียวนะครับ โดยรวมสวยนะครับ มาอยู่ 25,000 นะครับผม ช่วงหน้าเดิมๆหมดนะครับ รถเดิมหมดนะครับยกเว้นกระจกเปลี่ยนนะครับ เครื่องเดิมๆนะครับ เงียบๆนะครับ รถพร้อมใช้งานนะครับผม คันนี้นะครับเปิดขายที่ 31,900 บาทนะครับผม เล่มเอกสารพร้อมนะครับ สนใจก็ติดต่อมาด้านบนได้เลยครับ